มีนาว
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้ก็อยู่กับนิว
กับโมนะคะกับช่องมีนาวอีกแล้วนะคะ
กับช่องมีนาว
วันนี้แปลกๆปะ
ใช่
ทำไม
เพราะเรากินอาหารว่างกัน
เอาอีกแล้ว
<laughs>
มุกเดิมอีกแล้วไม่หาละตี
วันนี้เขามีของขวัญให้น้องด้วย
อะไรนะ
นี
ของขวัญเนื่องในโอ่กาสอะไรอะ่ะ
เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ไง
ยังไม่ถึงเลยวันวาเลนไทน์อะไรนี้มันเพิ่งจะต้นเดือน
เออเดี๋ยวมันก็ถึง
ไหนขอดูหน่อย เป็นอะไรเหรอตี
นี่เราจะมากินโดนัท 3,900 กัน
อุ้ยโดนัทอะไรแพงจังเลย
โดนัทมีทอง
ไหนดูสิทุกคนนะคะ มันก็ไม่ใช่ของขวัญอะไรหรอกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์แบบว่ามาลองชิมเนาะเป็นราคาที่แบบว่าแพงมากเลยนะโมก็สงสัยว่า
ใช่
เอ๊ะทำไมโดนัททำไมมันแพงจังมันแล้วมันจะอร่อยแค่ไหนมันจะพรีเมียมแค่ไหนนะ
อันนี้ก็คือจะเอามาให้ดูตั้งแต่ที่เขาส่งเลย เขาส่งมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้
อันนี้คืออะไร
ช้อนกับมีด แล้วก็
ว้า ว เป็นสีเหลืองทอง เป็นทองเหลืองเลยนะทุกคน แบบ ไฮโซอ่ะ ไฮโซอ่ะ อุ้ยมันกับของขวัญเลยอ่ะ
อันนี้ก็มีใบที่บอกขนาดอะไรอย่างเงี้ยว่าโดนัทอันเนี้ยมันขนาด 5.5 อะไรอย่างเงี้ย มีแค่นี้แหละนะ
เป็นมีดแล้วก็เป็นส้อมทองทองเหลืองแบบนี้แบบเหมือนคนรวยกินอ่ะ
เยอะ
วันนี้เราก็จะแบบเป็นแบบคนรวยกินโดนัทแบบราคา 3,900 อะไรอย่างเงี้ย
ไหนเดี๋ยวอันนี้ก่อน นี่ เราก็จะใช้มีดกับซ่อมอันนี้เลยเนาะ
ว้าวแบบไฮโซมากเลยอ่ะแต่ที่ห้องก็คือแบบ เป็นช้อน10 บาท
<laughs>
<laughs> ที่ใช้แบบกินข้าวอะไรอย่างนี้นะ แต่ปกติ
ไม่แต่จริงๆอ่ะเขาว่าโดนัทอ่ะ300แต่อันเนี้ยพันเป็นพันนะ
ก็คือเหมือนขายช้อนกับมีด
ใช่
สวยมากเลยหรูหรามากเลย
อ่ะน้อง
อยากลองอยากลองอ่ะทำการเปิดอันนี้คือของขวัญเขาเหรอน้องนิวอ่ะ
งือมันเหมาะกับแบบเป็นของขวัญเนาะ
เป็นของขวัญแบบ
ซื้อให้แฟนอะไรอย่างงี้เนาะ
ทุกคนก็ไม่เห็นหรอก
โอ้นี่ไง เฮ้ยเออเขาต้องไปถ่าย ว้าว
ว้าวโดนัท on top ด้วยทองคำนะคะ ก็คือแบบพรีเมียมสุดๆโดนัทพรีเมียมสุดๆเลยอ่ะ
อ๋อ
เธอเอา
แล้วทำไมพี่หมูใส่ เข้าไปอยู่ในนั้นทำไมเรา
มานี่เลย
พี่หมู โอ
ไปอยู่ข้างนอกเลยไปเลยแม่ไม่รักหนูแล้ว
้
ดูป๊าป๊า
เออ
เอาไปทิ้งเลยนะ
<laughs> มันเข้าไปเองอะ เป็นอย่างไรบ้างน้องมง
ก็เป็นกลิ่นโดนัทอะแต่ว่ารสชาติหรือว่า texture อาจจะแตกต่างจากโดนัทที่เราเคยกินเนาะ คิดว่านะเดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาค่ะทุกคนสำหรับเมนูโดนัททองคำนะคะ ราคา 3,900 บาทนะคะ
texture มันก็จะเหมือนกับทองที่ปิดผ้าเนี่ย เหมือนไหม แต่จริงๆไม่ใช่นะเขาบอกว่าเป็นทองคำ 24K ของแท้ที่ได้รับการรองรับสำหรับทานเป็นอาหารได้
แล้วค่ะ แล้วขายได้ไหม
ขายได้เขาก็มาขายให้เราเนี่ย
เราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่า
มันจะเป็นอย่างไร
มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นที่แสนโรแมนติกนะคะ
เดี๋ยวเขาก็ต้องไปถ่ายอีกนี่นะ เอาแล้วประสบการณ์แรก
หอมนะ
เหมือนกินเค้กเลยใช่ไหม
มันไม่เหมือนโดนัทอะ
เหรอ
มันเหมือนเป็นชูครีมอะเธอเข้าใจปะ
นี่ไง
มันจะเป็นครีมอะ
อืม
เป็นเหมือนขนมปังที่มันแบบเป็น อารมณ์แบบชูครีมอะ
อร่อยไหม
มันเหมือนอารมณ์ถ้าเคยกินเอแคร์อะ
อืม
แต่อารมณ์นั้นอะแบบชูมันจะมีครีมข้างในเหมือนเอแคร์เลยอะ แล้วแบบเนื้อสัมผัสโดนัทอะมันจะไม่ได้แบบนี่ มันจะไม่ได้แบบอารมณ์นิ่มๆเหมือนเนื้อโดนัททั่วไปที่เราเคยกินอะ
แล้วมันดีไหม
มันก็อร่อยมันก็อร่อยเออ ครีมมันก็จะแบบมันๆหวานๆสำหรับคนที่ชอบแบบขนมหวานอะก็คืออร่อยนะอ่ะตีให้ลองชิม
ย่าเธอกิน
อร่อย
นี่ก็คือเป็นครีมเพียว
อืม อืมอืม อร่อย
เฮ้ย ปากติดทองเลยอะ <laughs> มาตาเขาลองบ้างแล้ว
เขาว่าเหมือนเอแคร์เลย
เหมือนไอ้แค่
เธอเคยกินเอแคร์ใช่ไหม
เคยสิเขาชอบไหนมาลองบ้าง
มันไม่เหมือนโดนัท มันไม่ใช่โดนัท
เอ้า <laughs> มันเป็นอะไรอะ
แต่มันไม่เลี่ยนนะ
ไม่เรียนด้วย
ถ้าปกติถ้าอย่างโมอ่ะจะไม่ค่อยถนัดใช่ปะแต่โมอ่ะสามารถกินได้อีกอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยไอตีชอบเหรอคะ
ชอบ
อร่อยไหม
อร่อย คือ อันเนี้ยมาส่งถึงนิวตอนประมาณ10:30นะแล้วนิวก็แช่ตู้เย็นไว้
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่กินก็แช่สามารถแช่ตู้เย็นได้3 วัน
แล้วเนี่ยอันนี้คือเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วมันแบบ
กำลังเย็นๆหน่อย
อร่อยเออครีมตรงเนี้ยแน่นอนเลยเหมือนเอแคร์มาก
ๆใช่ไหม
ใช่ ถามว่าอร่อยไหมเขาบอกเลยว่าอร่อย
ถ้าสมมุติว่าอยากให้คนแบบจินต
จินตนาการ
นาการรสชาติอ่ะมันจะเหมือนเอแคร์แต่ว่ามันอาจจะเหมือนแบบเหมือนรสชาติอื่นๆที่แพงกว่าเอแคร์ก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้จักไง
เนาะ
แต่คือรสชาติใกล้เคียงที่สามารถทุกคนสามารถรับรู้ได้อะน่าจะใกล้เคียงน่าจะเป็นเอแคร์สุด
ใช่ หืมสัมผัสครีมอ่ะมันจะนุ่มมากเลยอะนุ่มแบบ มันๆหวานๆอ่ะแบบ
ครีมอะชูครีมเหมือนเอแคร์ แต่ขนมปังเรื่องขนมปังตัดไปได้เลยมันไม่เหมือนโดนัทอะทุกคน มันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อหยาบกว่าโดนัทอะ
เขาเรียกว่าอะไรมันมี texture ให้เคี้ยวอ่ะ
เออ
นะ เขาอยากลองกินทองเปล่า
มันก็เหมือนปกติอะมันก็เหมือนเป็นเศษกระดาษอะ
ๆเหรอ อืม ไม่เหมือนเด้ทองมันจะมีรสหวานด้วยหรือหวานจาก
ไม่เขาก็เคยกินเมื่อกี้อะมันจืดๆเหมือนเศษ อุ้ยแต่ว่าบอกเลยว่ามันไม่เลี่ยนนะถ้าคนอย่างโมกินได้อะก็คือจบเลยความไม่เลี่ยนอะ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์เพราะว่าเมนูเนี้ยนิวอยากลองนะ เพราะนิวเป็นคนชอบลองอะไรแบบแปลกๆลองไปเรื่อยของกินอ่ะ
อืม ก็ถือว่าได้ลองในราคาที่แบบถามว่าแพงก็คือแพงอะจริงๆนะ3,900 บาท
แต่กินไปมันก็รู้สึกเหมือนว่าแบบด้วยรูปลักษณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างกินไปรู้สึกแบบเหมือนแบบกินของหรูอ่ะ <laughs> เนี่ยตรงนี้ก็มีทอง
อืม เปิดประสบการณ์ อันนี้คือแบรนด์เขาเหรอ กาลาดเนี่ยเหรอ
สรุปคือถือว่า เหมาะสำหรับเป็นของขวัญอะให้วันพิเศษให้คนสำคัญอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่แบบฐานะประมาณนึงเนาะมันก็จะดูแบบหรูหราดูแบบมีคุณค่าเหมือนเราตั้งใจคัดสรรมาแล้วก็อันนี้เราจ่ายตังเองนะไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
ใช่ ก็คือเหมือนเอามาทำให้ทุกคนดูละกันเนาะ
แล้วก็นิวอยากรู้ด้วยก็เลยเอามาลอง
แต่ถ้าใครอยากลองก็ สามารถเข้าไปสั่งกันได้ ถ้าอยากลองเหมือนพ่อโมเนาะ ตีจะกินให้หมดนะ
กินเดี๋ยวกินต่อ
เพราะว่ามันแช่เย็นไว้ได้ แล้วก็คือหลังจากคลิปนี้ก็คือ อดข้าวไปประมาณ4วัน
อดข้าวกินแต่อะไรกินแต่หมูกระทะ เว้ย
ทองติดปาก โอ้ย คนรวยมีทองติดปาก โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็มากินโดนัททองคำนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้โมกับนิวด้วยนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีนาว
เขาคิดว่าถ้าเกิดแบบว่าคนที่แบบซื้อแล้วไม่เดือดร้อนอะแล้วซื้อให้เป็นของขวัญแบบ เวลาแอลสาวจีบสาวอย่างเงี้ย
4,000 เลยนะ
ก็หมายถึงสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนไง
ไม่เดือดร้อนจริงๆอ่ะ แบบเหลือๆอ่ะ
เขาว่าคนที่ได้รับมันก็แบบดูแบบ
แหมตีพูดอย่างเงี้ยตีกล้าซื้อให้เขาไหม
นี่ไง คืออะไร
อันนี้ซื้อให้ทุกคนดูเฉยๆ เธอไม่ได้ซื้อให้เขาตะเลยเฮ้ย
เอองั้นไม่ตัดลงเลยเนี่ยซื้อเธอไม่ตัดลง แก
เขาไม่อยากได้อันนี้
อยากได้อะไร
เขาอยากได้เงินสด
ว้ย
for cash อะ cash อะ
ก็ให้อยู่ทุกเดือนให้เอาไปหมดเลยอะ
นี่ยัง
อะไรอ่ะ